เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกก่อนนะนะ ตอนนี้พวงกุญแจ MrWhitty และ อี คิว วางขายใน Shopee แล้วนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ชื่อร้านนะจ๊ะ อี คิว and MrWhitty Shop ราคาก็ สามสิบห้า บาทเท่าเดิมนะจ๊ะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วย อ๋อใช่แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีลายใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะจ๊ะ เอ๊ะ
Anything ignites. It can be nice. With Mister Witty. Anything ignites.
เอาเหรียญสีม่วงมาด้วยหรือเปล่า แต่ฉันไม่ให้นายหรอก นึกแล้วว่าต้องพูดแบบนั้นน่ะ เตรียมตัวมาพร้อมแล้วใช่ไหม ฉันจะสู้กับนาย แอบมาสนุกคนเดียวได้ยังไง เดี๋ยวเถอะ พวกนายทำไมถึงอยู่ๆก็ทิ้ง อี คิว ไว้คนเดียวก็รู้อยู่แล้วแหละว่าต้องหายไปไหนแน่ ทำมาเป็นห่วงไม่เข้าเรื่อง คิดจะฉายเดี่ยวคนเดียวหรือไง หรือคิดจะไถ่บาปที่เคยทำผิดเอาไว้หรือไงอะฮะ เราเป็นพวกเดียวกันแล้วนะ เอาจริงดิ พวกนายมันแปลกชะมัด อยากตายกันมากเลยเหรอ ไม่หรอก เขาเรียกว่าเพื่อนไม่ทิ้งกัน และเราก็ คำว่าเดียวไม่มีไม้เอกเฟ้ย อะไรของนาย จงใจหรอกนะ เอ๊ะ งี่เง่าจริงๆเลย <laughs> สุดยอดไปเลย
仮面ライダークロニクルガシャットジョーカー。
แปลงร่าง แปลงร่าง เข้ามาเลย
Pulse.
Through the endless night.
Restart. Charge. Tactical shoot.
Speed, preparing for the chorus. Start hitting harder. Break the limits, break the rules. Ability runs steadily like going up a hill. Rewrite the fate we choose. Melody continues to rise, build the power.
ของจริงกำลังจะเริ่มแล้วสินะ จะเป็นยังไงกันนะ
อยู่นี่กันหมดเลยเหรอเนี่ย
Full power, loud electric.
เห็นบอกว่าปรับแต่งมาให้น่ะ ขอดูหน่อยแล้วกัน
ปกติโรดี้ไม่ได้แข็งแกร่งแบบนี้นี่ ฉันมีพลังอย่างหนึ่งที่พวกนายไม่มี คือเหรียญสีม่วงไง
ジョーカーマキシマムドライブ。
ฉันน่ะไม่เหมือนกับพวกนาย
ไม่ปราณีเลยนี่นะ สงสัยคงห้ามทำหมอนั่นโกรธซะแล้ว
เบนนี่คุโร่เหรอ
ได้สติซักทีโรดี้ พวกเราไม่ใช่ศัตรูกันนะ
แต่ฉันคิดว่าใช่นะ
กลัวจะทำร้ายนักเรียนตัวเองเลยไม่ใช้เกมมุมุโซงั้นเหรอ
ยา อะไรเนี่ย ฉันใช้พลังผู้รังสรรค์ที่มีอยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ รวมกับพลังของเหรียญสีม่วงของฉัน
ใช้สร้างไวรัสเกมเอาไว้ต่อกรกับนายโดยเฉพาะ
เท่านี้นายก็หยุดเวลาไม่ได้แล้ว ส่งเหรียญสีม่วงมา ฉันหมดธุระกับนายแล้ว หยุดนะอืม อี คิว Play Game อย่าเศร้าเลย นึกถึงมีมอูเกวไว้สิ
แต่นายกำลัง
ฉันเป็น game master นะ และฉันเป็นพระเจ้าด้วย <laughs>